โอ้ยอีหยังละอาดลาดอยู่นี่อาดลาดแนวใดล่ะนั่น
ครับ พุ่นนะ
โอ้ยกุ้ง มันซ่อนตัวนี้ละไอ้วินมึงแน่วิน
เอียน
อีหยังล่ะ อุ้ยเพิ่นเป็นหยังหวาย
พุ่นนะ
พาด
บ่ทันตุยเด้ครับอยู่กับงูที่นี่ครับอีกเลย
บ่ทัน อุ้ยใส่ติ๊กเลยไอ้วิน
หอยเพิ่น
เพิ่นสู้กันเนาะ
แม่นงูชนิดนี้บ่มีพิษเด้ครับเป็นงูหนามเนาะน้องนึง
เพิ่นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวินกำนึงในตอนเช้าๆของวันที่อะไรน้องหนึ่ง
ของวันจันทร์เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ตรงกับวันที่27จ้าเดือนมกราคมพศ2567 68จ้า
วันนี้ก็มายามตุ่มกุ้งเนาะครับตุ่มกุ้งตุ่มปลาใส่ค้างคืนไว้เต็มว่านเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็ลองค้างคืนเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนะครับมื้อนี้ก็15องศานะครับ ลมหนาวก็มาอีกเทื่อนึงแล้วนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับผมสิเป็นยังไงครับอยู่ในลำโดมหน่อยคือเก่าเนี่ยนะครับบ้านน้องเมฆตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปครับ
ไปจ้าไปลุ้นกันจ้า
เขามาหอดหมองหอดไม้มื้อนี้ก็8:09นะครับ เดินทางออกมาสวยๆเนี่ยมื้อนี้เพราะว่าอากาศหนาวเย็นขนาด ไปลุ้นเบิ่งหลังแหลกกันเลยนะครับพูดอยู่พุ่นละหมองซุ่มไม้หากไม้ ยามลงไปพุ่นก่อนนะครับจึงสิพาขึ้นไปเทิงพุ่นครับ เบิ่งหลังแหลกก่อนนะครับ
สิมันคือกังเวียนบ่อหน่อยวินนะ โอ้ย คุณน่ะ
จังปลา
ป๊าดไอ้วิน กุ้งก็มีแต่กุ้งกล้ามใหญ่ๆขึ้นมาขึ้นมาเท่า
หอยยังหนึ่ง
เอียงละคือตะเปาะอยู่
หอยเห็น หรือว่าหอยเสือปลานะครับ หาเรากินปลาจิเลย
ตกใจหมด
อยู่นี่ก็สัตว์ป่าค่อนข้างหลายนะครับ มีลิงมีหลายอย่างนะน้องนึง
จ้ะ
ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ
กระปูนี่แยกหน่อยวินเนาะ
แม่เห็นบ่ครับกุ้งก็มี วันนี้แยกปูออก ว่านมันได้เป็นโลปูหนึ่ง
เมื่อวานก็แยกออกอยู่ไอ้วิน
นี่หลังถือหลายนะครับเมื่อวานปลา มาเบิ่งมื้อนี้ สิมีกุ้งบ่ครับ กระปูบ่น้องหนึ่ง มันตุ่มขาดไปหรอ ยกขึ้นเบิ่ง
ผักพี่ดอกไก่อยู่ทั้งไต่เบิดเลย อุ้ย อิหยังล่ะคือดินแห้ง
ปลากังบ่
ปลาคอกัง ไก่เลยแต่โขง
อ่ะขึ้นมาเทิงพี่
พุ่นน่ะอุ้ยกุ้งกับตัวใหญ่ๆ
นะครับกุ้งก็มีบ่น้องหนึ่ง
อุ้ยก็มีแล้วเนาะนี่ดิ
นะครับตัวกุ้ง
พี่ดิ พุ่นตัวนึง โอ้ แต่ว่าที่แน่ๆก็ปูเน้นๆเลยวิน
ปูก็จับออกแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
กุ้งปูปลาครบสูตรครับ หลังหนึ่งอยู่ใต้เงาไม้แล้วน้องหนึ่ง เป็นยังไงน้องหนึ่ง
จังสี่เลย เฮ้ยแต่กุ้งโอ้ยหลายอย่างแฮะ
นะครับ
อุ้ยกุ้งพุ่นน่ะ ไก่รุดเนาะแถวนี้ก็สิรุดกะกระปูกับปลาคอกังเลยวินเนาะ
แม่น
มันดึงลงมาเลยได้จ้ะนี่ พุ่นน่ะ ตู้พุ่น คักเติบอยู่ โอ้กุ้ง เลี้ยงแถวกันหัวมองเนาะ ในกระติกนี่แยกกุ้งแยกปลากันเลย ไอ้ล่ะคือแกะบ่ออก เดี๋ยวเด้อไอ้วิน อึ๊บ พี่ตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่ลงได้บาดนี่
กุ้งมันหนึ่ง
กุ้งติละบาดนี่ ข้ากามติละนี่ พี่
กระปูออกอีก อีกลังหนึ่งหนึ่งอยู่ใหม่ สำหรับเหยื่อกลางคืนนั่นก็เพิ่มกะปินะครับถ้า สำหรับท่านที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับถ้าใส่ กับโครงไก่ที่เฮาใส่ไว้แต่กลางเว้นเลยนะครับ
ลังนี่กินขาดแม่วิน โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย สั่งนี่เอาถุงแยโอ้ยตัวกับกุ้งกำลังสิว่า
กระปูนึง
กุ้งไอ้วิน
ใช่เลย
แม่มึงโตเพิ่น เห็นบ่นี่
พูดนะครับ
พุ่นน่ะพี่อุ้ย
ตัวใหญ่แฮงนะครับ
มีแต่รุ่นใหญ่เลย โอ้กระปูไตเต้นน่ะ
<laughs> ตุ่มขาดด้วยน้ำหนึ่งนี่เด้ห้อยขาด
อายุมันขาดเพราะว่าเพิ่นมารวมโตกันอยู่ข้างเดียว
นี่ ขาดแล้วครับ
อ่ะขาดโตไปยังขาดกระสอบเอา ขาดก็เอาขึ้นโขกสูงๆ
มาเทจังเบิงตัวกุ้งใหญ่ๆนะครับ หลังนี้ค่อนข้างตัวใหญ่กุ้งเนาะ
ใหญ่แห้งอยู่ไอ้วิน
ปูก็หลายครับ
เออ นี่ดิ โอ้ย โอ้ยตัวกุ้ง แต่ยังไงพี่ พี่เชิงนี่ก็บ่ออกเลยปะเนี่ย ใช่ละ เอา นี่นะตัวเพิ่น กุ้งหมูกุ้งหมูเนาะ
จับปูออก ใส่แยงนะครับ มันตัวกุ้งที่ละหนึ่ง
โอ้
นี่ล้างมังหันครับ
ย
ตัวกุ้ง
พุ่นน่ะ งามแหงเนาะ
หลายตัวเลยครับ
ฮะจับใส่วิน
นี่ครับอยู่หมองนี้หลังสุดท้าย ของโซนไต่นะครับ จังสิไล่ขึ้นถึงหลังที่หาตรงนึงหลังที่สี่
หาบ่แม่นบ่วิน
ตัวนี้ผมเอา ฟดใหม่เก่าเพิ่นโปกไว้กระปู แนมทั้งนอก ป้าก็เห็นอยู่ได้หนึ่ง
โอ้ยกุ้ง มันซ่อนตัวนี้ละไอ้วินมึงแน่ บ้าน
นะครับ
อุ้ยอุ้ยคือหลายกุ้งหลายได้กำลังนี่
ปูกระลายกัน
ปูกระหลาย
เท
จ้ะ โอ้ย คักคักคือกัน แม่ หลังนี่สิปีนได้วิน เพราะว่าหูใหญ่อยู่
ปลาก็มีเลยนึง
หุ่น อุ้ย
ตัวกุ้งนะครับ
หุ่นน่ะ พาด อุ้ยหูใหญ่ๆอ้าวออกง่ายๆเลยมัน บ่ยอมหลุดได้นี่ พี่ สุดยอดแฮะ
หลังนี้ขึ้นมาเทิงนะครับบ้านพุ่นละ ขึ้นไปน้ำสายน้ำพุ่นอีก10 กว่าหลังนะน้องหนึ่ง
เฮ้ยไอ้วินปลา
ปลาบนนี้หัน
แม่นที่ละนี่ เอาตุ่มยังคือเป็นจังซี่บาด ตุ่มเป็นหยังล่ะไอ้วิน
เอา ตุ่มพังบนหนึ่ง
ก็อยู่ดีอยู่ได้เหรอ นั่น
<laughs>
<laughs> มันเป็นอีหยังล่ะเนี่ยไอ้ตุ่มนี่
อ่ะเอาขึ้นมาพี่ พอได้เลี่ยมอยู่น้องหนึ่ง
ก็ได้หมกแล้ววิน
มีปูเลยวะ
กระปูบ่มีนะ
มีตัวหนึ่ง
บ่มีอยู่อันนึง
กุ้งครับโอ้ย
ตั้งถือกุ้งกับปลาเด้อทางนี้โอ้ยกระปูสามสี่พุ่น
เบื้องหลังอยู่ใกล้กันนี่ครับ ปากว่างเลย
เป็นเปิดเลย กุ้งลังนี่วินพูดนะ ตรงนี้
นะครับ
กุ้ง
คน
เต็ม
นอนอยู่บนก็มี
<laughs> กุ้งนอน
เก็บเล็กผสมหน่อยไปนำครับ ใส่ยามคืนที่ส่วนมากที่บ่ค่อยผาดนะน้องหนึ่ง
แม่นจะเพราะว่าเวลาเพิ่นโดนแห้งเนาะ
แม่น
แต่ว่าใส่ก็เขินไว้ก็ดีเนาะไอ้วินเนาะ
ส่วนมากก็สิใส่เขินๆไว้นะครับ เก็บปูออกนะครับบ้าน หลังหนึ่งเป็นจังได้หลัง
ที่จังเห็นปลาหน่อย
เป็นกุกไม้ยามเลย
โอ
โอ้
้
นี่นะครับ
ถือปลาหลังนี่ นั่น
กบกระโดดน้ำ <laughs> บุกออกมาเลยวันหนึ่ง
ขาดแล้วบ่เนาะ
มองเล็กๆก็ยับเอานะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะยับให้เพิ่นตื่นลงมา ขึ้นมาถึงนี่บ่ค่อยเห็นกระปูเนาะ
แม่น ปูเบิดไปจาก
เห็นอยู่กับป้าปลาย
จับปูใส่อันนี้ครับบ้าน นี่หลังนี้ มองใส่ให้เบิ่งหมู่ว่านนี่นะครับหลังนี้ ก็บ่ได้ยับเลยครับ
เป็นจังได๋ล่ะเงิน
เพียงแต่ถ้ากะปิเพิ่มหน่อยนึง ก็ห้ำก็ใส่เพิ่มนะครับว่างลงเลย
ดอกแดกดอกแดกโอ้
เห็นนะครับ
โอ้ เอ้ยคักหลังนี่
ถึงปลา
จักปลาจักปูจักกุ้งบานนี่
กุ้ง
คืออะไรวิน หลังนี่คือ <laughs>
นะครับ ปุ่มใหญ่เติบ
ผมใหญ่อยู่ตัวนี้
ปีนเอานะครับ
ปีนเอา ปีนเอานี่เพิ่นก็ออกเบิดได้น้อยวินนะ
นี่
พุ่น หลังนี้สิมีปลาแน่เด้อปลา
สวยไปจักหนึ่ง
แม่นบ่จัก
หลังนี้เป็นจังได๋หนึ่ง
หลังนี้นะซ่อมจังซี่ เห็นปลาลอยอยู่นั่นน่ะโอ้กระปู ครับ
ปูก็มี
เป็นน้ำดำ
ปูบ่
กุ้งก็มีพุ่น มีครบสูตร
ตุ่มโยดเลยนะครับ นะครับ
อุ่นต้นสาว เกาะสะไอ้วินเลย คือสิคักแท้
เขย่าลงเลย
พูด
มีมองไม้ควงอันหนึ่งอีกหลังหนึ่ง มีหยังบ่
มีปลามีกระปูเหมือนเดิมมันโอ้ย อย่าจับมันอยู่จับมันอยู่
ระวังมือเด้
หลังนี้ออกน้ำค่ะ นี่ เห็นนะ เอ้ยกุ้งก็คักคือกัน จับมันมันจับมันมัน กุ้ง
ปลาซิวเขาเนาะ
เที่ยวเขาที่ไรวิ่งกุ้งกระปู นั่นน่ะ
ปูและขาแข็งมื้อนี้ครับ
กระปูว่ามันจิม กลายคือเครื่องทุ่งใหญ่ หัวเรื่องอย่างนี้นี่กุ้งเนาะ
แม่น เป็นจังได๋หลังนี้น้องหนึ่ง อ่ะยกเบิ่งจังสิฮู้
ปลาลอยออกอยู่เด้อล่ะเขาว่า โอ้ ตุ่มเป็นอะไร
ยังอีกแล้วน้องหนึ่ง
มีอยู่ไอ้วินบ่หลายตุ่มเป็นหยังบุนี่
ยังแล้วน้องหนึ่ง
สงสัยจะพังเลย
<laughs> ซ่อมบ่ได้แล้วครับ
อรุณนี่ซ่อมบ่ได้ดอก
พ่อแม่พี่น้องก็เลือกเบิ่งดีๆนะครับ เลือกบ่ได้อีกแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คนซื้อหลายบ่ยังเฮ็ดสิหลายลงไปเหลืออันนี้น้องหนึ่ง ถึง แบบนี้เพิ่นเอิ้นสินค้าบ่ได้คุณภาพนะครับ นี่เป็นหม่องใดให้พ่อพี่น้องเบิ่ง หม่องห้อยทางในเพิ่นนี่นะครับนี่ ห้อยหัวทางในเพิ่นนี่ลวดขาดออกเลยเห็นบ่น้องหนึ่ง
แม่นลวดขาดแล้วคือโอ้ยลวดบ่เกาะกันบ่จักไอ้วิ
อันนี้
นี่ต้องห้อยลวดลบคือ
ห้อยจังได๋ล่ะ <laughs> มีแต่ดึกเข้าป่าซั่นแล้วกันแนวนี้เนาะเฮ็ดจังได๋น้องหนึ่ง
ยามซั่นก็
ยามหลังนี่ครับบัด
หลังนี่ก็สิเป็นคือกันอยู่บ่ อุ้ย หลังนี้อิหยังล่ะคือตุกตุนตุนตุน โอ้กระปูอยู่ทางในทางนอกปื้ย
ปูนะครับ ปลา
กระปูปลากุ้งไอ้วินครบสูตรคือเก่า โอ้ยกระปูนี่เต็มพุงใหญ่แท้ไอ้วิน การันตี
โอ้ยโตนี่แหละครับ
แช่น้ำไว้เบิดคืนบ่ เป็นสิแก่หยังยาก
ลวดกับผูคือกันว่าน้องหนึ่ง
แม่นบ่จักคือ
แช่น้ำโดนหลาย
เพิ่นหนาวจินี่
นะครับ ปูมันนี่ได้คักเด้อได้ดองเป็นปูใหญ่เลยแหละครับ เครื่องตัวเมื่อวานนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ กุ้งก็ขัวใหญ่อยู่ดอกมัน ตัวมัน เรือกระปูนี่สุดยอดอยู่
เหลืออีกจักหลังหนึ่ง
เหลืออีกจักหลังเนาะ เจ็ด หก หกหรือห้านี่ล่ะไอ้วิน
จะได้เก็บออกครับ เลือกใบมงใบไม้ออกนะครับบาด
โอ้ย อีหยังละอาดลาดอยู่นี่
อีหยังเนาะบาดนี้เนาะ อาดลาดอยู่ในตุ่มพุ่นครับ
อาดลาดแนวใดล่ะนั่น
พุ่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย อาดลาดสาวตัวไอ้วิน แต่ว่า
<laughs>
โอ้ย
เออ หนึ่ง
เอ้ย โอ้ย เพิ่นขาดพร้อมพุ่น เอา ไอ้วิน หาภาษาแนวนี่
งูหนามนะครับ มากินปลา
ไอ้วิน
เออ เอียน
อีหยังล่ะ อุ้ย เพิ่นเป็นหยังหวาย
พุ่นน่ะ
ปาด
บ่ทันตุยเด้ครับ
บ่ทันตุยไอ้วินนั่น
พุ่นน่ะ ออกจากตุ่มอยู่บ่
สู้กันบ่จาก น้อน้องหนึ่งว่า
แม่น จูกับงูที่นี่ครับ
ไปเอาขึ้นไปซะผุ่นโตซ้ำกันเลย
งูขาเลยนะครับธรรมดามันเป็นหยังเนี่ยนี่
แมน น้องหนึ่งว่าสู้กันแต่แท้ไปเอาขึ้นโคกบานนี่
ตีกเลยน้องหนึ่ง
อุ้ยใส่ตีกเลยวิน
นี่หอยเพิ่นสู้กัน
เพิ่นสู้กันเนาะ โอ้ยน้องหนึ่งตกน้องหันน้องหนึ่งหันลบมา เห็นแต่อีหยังอุ้ย น่ะจ้ะเอา ใส่กระติกเข้าไปเลยจ้ะ
นะครับ
เอาเจ้าเพิ่นออกซะพุ่นตุ่มจนขาดเนาะ
นี่ มาเบิ่งไกลๆน้องหนึ่ง
อ่ะเอาออกมาไอ้วิน เอาเพิ่นไปน้องหนึ่งสิเอาปลาได้บาทนี่
นะครับ
ตาเตียเนาะ
แม่นงูชนิดนี้บ่มีพิษเด้ครับมันเป็นงูหนามเนาะน้องหนึ่ง
โอ้ย เพิ่นมาอันนั้นปลาน้องหนึ่งว่า
แต่ว่าลายเพิ่นนี่สิคล้ายๆงูกระปะเห็นว่ากินปลา ยองกันกับเอียนจิล่ะนี่
เขามาพอปลามาพอเอียนติจะกันพอดี
เห็นไหมครับ
ไปเอาทิม
ไปถึงไปละ
ย่อนไปเลย
เอาปลาออกน้องหนึ่งมา
จ้ะ
แล้วนะครับคันข้ามคืนก็ได้ลุ้นได้น้องหนึ่ง
รุ่นไรเนี่ยพ่อ
แต่ว่าตุ่มอาจจะเสียหายนี่นะครับ
รุ่นนี้รุ่น
แต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่ได้ครับสร้างมานั่นใช้ได้อยู่ จักเท่าเดือนนั่นหนึ่ง
สมเอานะอ้วย
นะครับ
ก็สิบ่ได้เอามือไปใส่ไก่ได้บาดนี้ไอ้วิน
หนึ่งหยานปลาไหลหยานเยียนนะครับ
นั่นเห็นบ่เพิ่นบ่ทันอันนั้นเพิ่นดิ้นแล้วเด้นั่น
มาเบิ่งลังนี่บานเทิงๆมานี่ เป็นจังได้ลังนี่
โอ้ย ว้าน สู่ความงาม
ปลาซิวเขาตัวงามๆเลยครับ
ปลาซิวเขากับปูกุ้งคือเก่า โอ้ย ตัวใหญ่บ่ยอมลงเลยวิน
กุ้งใหญ่วันนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่มันหมุนตามาเบิ่งอยู่เด้
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่
ออกกันเบิดบาน
เป็นสิเกือๆกลางๆเนาะเป็นสิบ่จะนี่ตื่นๆ <laughs> พุ่นน่ะ เอาจะกุ้งจะกระปูแล้วยังอยู่นี่ ปลา
มาหอดหลังน้ำตกนี่นะครับ ตัวนี้ใส่หนาน้ำตกเลย มียังบ่หลังนี้
เนี่ยเป็นกุ้ง กุ้งกับกระปู นั่นกุ้งก็กระปูอีหลีตัวนี้คือคนตุ่ม
ฮะ
โอ้ยกับมีแต่กุ้งไงเอา นั่นที่ไหน
ขาดบ่
ที่แม่นละคือนี่
มาเบิ่งกุ้งตัวใหญ่อีหลีอยู่วะ
อีหลีไม่ได้โม้ แต่ว่ากระปูนี่ว่ามันถือกูหลังหน่อยวินนะมึงที่ละใหญ่บ่น่ะ
แม่น
โอ้ ใช่ล่ะคือออกบ่เบิด ยังอยู่พี่
ครับหลังหนึ่งใส่ถึงกันขึ้นมานี้ หลังนี้เอา หากใหม่นะครับ ปกไว้
ปลาอยู่ตัวไหนวิน
รากไม้
รากไม้
โอ้ย เห็นว่าปล
รอเรีย
าลอยอยู่ในพุ่นนะครับ
อุ้
อุ้ยพุ่นนะครับ
ย น่ะ คักคักหอดกุ้งปูปลาเหมือนเดิม
ปูหนึ่ง
ปูที่ละเพิ่นบ่ยอมลงเพิ่นดื้ออยู่เด้ กุ้งกับพวกกุ้งคือกัน ใช่ล่ะ
ปูก็จับออกไปนำนะครับสุหลัง
แม่นจ้ะ
หลังนี้ก็จะจับออกอีก
จับออกเรื่อยๆเนาะ
อยู่นี่หลังรองสุดท้ายนะครับ
โอ้ยกระปูเฮ็ดเปิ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 ดด้วยวิน กระปูหลายคัก
ปลาก็มันมีอยู่วะ
นี่หอดกุ้งพุ่นเลย คักแท้กระปูมัน พูน พูนบัดมารวมกันแล้ว
กุ้งก็ตัวใหญ่งามขนาดครับ
แม่นจ้ะ
ปลาเค็มก็มี
เอ้า กระทงก็มี โอ้ ว่ายากเลยตัวนี้
เหลืออีกหลังหนึ่งครับบาน
เดี๋ยว
ลุ้นกันเบิ่ง ตอนนี้ก็จน9:45ได้ครับ
โอ้ย
ลงมาหอดมองนั่น8:09น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ค่อนข้างไกลแน่อยู่เนาะ
ใส่กลางคืนนี่สัตว์น้ำปูปลาหลากหลายอยู่ครับ กุ้ง ปู ปลา กัง ปลากังนะครับบ่แม่นกัง
เอายังอีก
เบิดแล้วบ่
ยังอีก
ได้จับกระปูออกกัน
จ้ะ
หลังสุดท้ายอยู่ตอนนี้นะครับ
หลังสุดท้าย เป็นจังไร โอ้ เป็นจังซี่
นะครับ
ผักแห้ง
คุณนะ
บ่มีฝ้าวเด้อไอ้วินเนาะ
สู้ขึ้นเบิ่งหนึ่ง ใส่ข้างคืนนี่สิบ่ค่อยฟ้าวเลยครับคุณนะ
เฮ้ย
ปลาซิวปลากัง
โอ้
กระปูก็มีบ่หลายเนาะ
จ้ะ
มาหนึ่งก็มาพี่ หลังสุดท้ายก็หมานอยู่นะครับมื้อนี้
มันปัดสุหลังไอ้วิน
<laughs>
กระปูมีปัดสุหลัง
กระปูนี่ยังขี้ลาย3โลอยู่ดอกนะครับมื้อนี้ จังเบิ่งนะครับ หนึ่งเทปลาแล้วแล้วนะครับ
โอ้ยโตเลย โอ้ยครับ มานี่ เฮ้ย ตัวนี้ขนาดขัดปูออกมันก็กังเวียนหน่อยวินเนาะ
แต่รวมเบิดนี่ล้นติ๊กและสองติ๊กพุ่นนะครับ
โอ้ย กระปูนี่ใส่บ่ได้ดอกไอ้วิน
กระปูมาจับใส่เด้อบาน
จับเลยไอ้วินบ่เป็นหยัง
นี่นะครับยามหลังสุดท้ายแล้วก็ เป็นเวลา 9:58 นะครับเกือบ 10 โมงพอดีใช้เวลาโดนเติบนะครับ ก็นี่แหละครับสำหรับสภาพลำโดมหน่อยนะครับ นี่ก็น้ำนี่ก็ไหลลงมาจากเขานะครับมีพ่อพี่น้องเพิ่นถามอยู่ว่าน้ำ มาจะใส่คือเหลือหลายคือมีปูมีปลานะครับ ไหลลงมาจากเขาพุ่นละครับเขตชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านพุ่นนะครับไปนี่ก็อีกบ่ไกลครับประมาณ20 กิโลนี่แหละนะครับขน้ำสายน้ำไปนี่ก็สิประมาณ10 กว่าโลนะครับผม ไปครับไปเบิ่งผลงานน้ำหนึ่งกันเลยครับผมบัน เป็นจังไดมื้อนี้
อู้สุดยอดแห้งไอ้วินเลย
<laughs> สำหรับการค้างคืนรอบที่2ของปีนี้น้องหนึ่งเนาะ
กระปูนี่บ่รุดดอกไอ้วินเลย <laughs> สิเต็มถุงเนี่ย
มาเบิ่งครับ นะครับ มื้อนี้ก็
เครื่องโลอยู่ไปจักเนาะเอียนเนาะ
แมน
ถึงปลาถึงกุ้งจ้ะ ถึงกระปูมันนี่ถือว่าสุกมันสุดยอดเลยจ้ะ
ปูนะครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องมายามตุ่มค้างคืนเนาะจ้ะหลังจากเมื่อวานนี้ใส่ไว้กลางเว้นก็ใส่ไว้อีกเนาะจ้ะมายามค้างคืนมื้อนี้มันก็กลางเว้นอีกจ้ะพี่น้องได้หลายอย่างได้แน่เนาะจ้ะเนาะกระปูเฮาก็เกือบเต็มถุงแยงจ้ะปลาคอกั้งปลาขาวปลาซิวเขาเนาะจ้ะเนาะกุ้งน้ำเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดได้เอียนใหญ่ตัวนึงพร้อมจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการมายามตุ่มมุงตุ่มกุ้งตุ่มปลานะครับใส่ค้างคืนไว้นะครับผม ในมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ ตรงกับวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 อากาศก็เริ่มหนาวเย็นมาอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูแลสุขภาพนะครับ ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศไว้ก็ดีกันนะครับ เพื่อ ป้องกันทันท่วงทีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติชมแนะนำและก็ให้กำลังใจเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ